ผู้สุคนกันแล้วกันครับ
ครับผม ขอพรหลวงพ่อรวยนำกันนะพี่น้องเด้อ ว่าที่ร้อยตรีสุมิตรศักดิ์พลล้ำรองให้พี่น้องฟังหัวหน้าทีม พระเอกยอดกตัญญูผู้พี่ครับพี่น้อง ขอบคุณบ้านน้องแม่นเด้อขอบคุณรางวัลจากบ้านน้องแม่น
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแต่นอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สารต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามา เจดี เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเร็จพลานที่ข้อ มือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง
สัมพุทธิคิตา จะสัจจานิ เจนัสสะ พระพุทธิคิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโตนรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิพระวันตุเม สาธุ สาธุสาธุ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่ข้อ มือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกวันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสู่ ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อ รวยโปรดช่วยนำทาง
ขอพรหลวงพ่อรวยครับจากหัวหน้าเปียมอับความสุขพี่น้องครับ
คร บ สาธุเด้อให้บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวยนะครับ
ครับผม
ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอวยพรพี่น้องในช่วงปีใหม่
ครับผม
ครับ
นะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปโดยดี
ครับ
สิ่งใดบ่ดีทิมไปกับปีเก่า
ครับ
ปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ เงินเดือนขึ้นสู่ขันสู่ขัน
ครับผม
มัดดีมัดสินลำด้วยสุกูสุขคนเด้อพี่น้องเด้
ส
ส
อ
าธ
าธุ
นะครับ
อ
ุ
ผม
วยพรให้พี่ให้น้องในสำหรับช่วงนี้เทศกาลปีใหม่กำลังสิมาฮอดพี่น้องครับ
ครับวันนี้พี่น้องตั้งใจมามวนมาซืนครับเวลาบ่หลายคือจังทางอีสานเฮา
ครับ
ฉะนั้นก็สิมอบความมวลความซื่นให้กับพี่กับน้องโดยสิมอบหมายหน้าที่ครับทีมพระเอกนางเอกของเฮานะครับมอบความสุขกับพี่กับน้องฉะนั้นขอเชิญลูกทุกคนเลยลูกมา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 
ครับผม เชิญเชิญเชิญที่พระเอกนางเอกเชิญครับเชิญครับ
เอาลูกหลานนะ
เอาโอ้ยมันเป็นเป็ด
ว้าย
ฮะ
มา
มันเป็นเป็ด
บ่
ตุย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 ้
โอ ยอันนั้นเอิ้นยังแต่พอ
ลูกชายครับ
หมู
อาเสื้อต้อนรับลูกแย่พี่น้อง
ครับ
ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมลูกเต้าอาศีพ่อพร้อมเพียงหนากันบันไดเพราะว่าแต่งหน้ากัน กระทันหัน
ครับ
ครับ
ครับเปลี่ยนชุดกระทันหันก็เลย
อ่ะ ครบแล้ว
ครับผม
พ่อพร้อมกันปานใดครับฉะนั้นช่วงนี้สิมอบความสุขกับพี่กับน้องเดี๋ยวจังฝากลูกฝากเต้า
ครบแล้วครบแล้ว
ครับครับผม
กับพี่กับน้องนะครับเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อที่เซ้งก่อน
ครับ
มอบความสุขกับพี่กับน้องและคุณแม่
ครับช่วงนี้มอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องครับฝากงานก่อนล่ำงานเพลงกลับมาเริ่มต้นกันที่ศิลปินพระเอกคนใหม่ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องกันแล้วกันครับ